สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนำมาฝากกันเช่นเคยสำหรับศึกฟุตบอลเจลีกต้องบอกว่าเดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าลุ้นหนักเลยนะครับสำหรับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ โดยสัปดาห์นี้ก็มีกันหลายคู่นะครับ มีแข่งกันหลายคู่เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมายกนะครับทีมที่นะครับ ที่เราลุ้นกันนะครับ เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเรโซโอซาก้าต้องบอกว่า สองทีมนี้นะครับสถิตินะครับเป็นเซเรโซโอซาก้านะครับห้านัดหลังสุดจะดูดีกว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรแต่คอนซาโดเล่ซัปโปโรมีเป้าหมายนะครับคือ หนีตกชั้นนะครับหรือพูดกันง่ายๆเลยนะครับก็คือ หนีตกชั้นให้ได้แล้วกันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับโดย เซเรโซโอซาก้าอันดับที่แปดนะครับแข่งไปสามสิบสี่นัดมีสี่สิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่แปดของตารางโดยคอนซาโดเล่ซัปโปโรอยู่อันดับสิบเก้ารองบ๊วยเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับโดยนัดนี้สำคัญมากๆในการเก็บสามคะแนนนะครับเพื่อต้องการอยู่รอดในฤดูกาลนี้เรามาดูสถิติที่เจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเซเรโซโอซาก้าเปิดบ้านเสมอคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านแพ้ให้กับเซเรโซโอซาก้าไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ เซเรโซโอซาก้านะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปสองประตูต่อสามคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านชนะเซเรโซโอซาก้าไปสองประตูต่อหนึ่งเซเรโซโอซาก้านะครับ เปิดบ้านเสมอคอนซาโดเล่ซัปโปโรมาสองประตูต่อสองนี่คือสถิตินะครับ ห้านัดหลังสุดที่เจอกันของทั้งคู่นะครับ โดยนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรแพ้สองชนะสองนะครับเสมอหนึ่งเซเรโซโอซาก้านะครับชนะสามนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งต้องบอกว่า ห้านัดหลังสุดนี้เป็นเซเรโซโอซาก้านะครับผลงานดีกว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็มาลุ้นกันในสนามนะครับในวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายังไงก็เราเชียร์เราชมเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยของเราอย่างเช็คสุภโชคสารชาติด้วยนะครับขอให้มีชื่อลงในเกมนี้และช่วยทีมอยู่รอดนะครับหนีการตกชั้นให้สำเร็จละกันนะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอและอัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ